แผนการลงทุน กบข สมาชิกเลือกได้อย่างเข้าใจ เทคนิคเพิ่มโอกาสทวีค่าเงิน กบข ของท่าน
สวัสดีค่ะ สมาชิก กบข การเลือกแผนการลงทุนเป็นหนึ่งในสามเทคนิคสำคัญช่วยทวีค่าเงิน กบข ได้นะคะ กบข จึงมีแผนการลงทุนให้สมาชิกเลือกหลากหลาย สมาชิกไม่ควรเลือกแผนการลงทุนที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูงเพียงอย่างเดียว เพราะแผนนั้นมักมาพร้อมกับระดับความเสี่ยงหรือระดับความผันผวนของอัตราผลตอบแทนที่สูงขึ้นตามไปด้วยสมาชิกควรเลือกแผนการลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ โดยแผนการลงทุนของ กบข สามารถแบ่งตามระดับความเสี่ยง หรือระดับความผันผวนของอัตราผลตอบแทนได้ สาม กลุ่มหลักๆ ซึ่งในวิดีโอนี้สมาชิกจะได้รู้จักข้อมูลที่สำคัญของแผนกลุ่มที่มีอัตราผลตอบแทนผันผวนปานกลางค่อนข้างสูง เพื่อทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจเลือกแผนไปรับชมกันเลยค่ะ
แผนการลงทุน กบข กลุ่มอัตราผลตอบแทนผันผวนปานกลางค่อนข้างสูง แผนสมดุลตามอายุ อายุน้อยเสี่ยงมาก อายุมากเสี่ยงน้อย แผนหลัก กระจายเสี่ยง เกษียณมั่นคง แผนตราสารหนี้ต่างประเทศ เสี่ยงได้บ้าง เพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนในต่างประเทศ แผนหุ้น สามสิบห้า เสี่ยงได้บ้าง เพิ่มโอกาสมั่งคั่ง แผนหุ้น หกสิบห้า เสี่ยงสูง ลุ้นเพิ่มผลตอบแทน แผนสมดุลตามอายุอายุน้อยเสี่ยงมาก อายุมากเสี่ยงน้อย มีนโยบายลงทุนเพื่อความเพียงพอในยามเกษียณ โดยการกระจายการลงทุนและความเสี่ยงไปในสินทรัพย์หลายประเภท เช่น ตราสารหนี้ที่มีความมั่นคงสูง รวมทั้งหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่มีการเติบโตสูง ทั้งไทยและต่างประเทศ โดยปรับสัดส่วนการลงทุนตามระดับความเสี่ยง และผลตอบแทนที่คาดหวังอัตโนมัติ ให้สอดคล้องตามอายุ สมาชิกที่อายุน้อย มีระยะเวลาลงทุนอีกนาน มุ่งสร้างผลตอบแทนสะสมที่สูง จะเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีการเติบโตสูง และจะปรับลดระดับความเสี่ยงลง โดยกลับมาเน้นสินทรัพย์ประเภทมั่นคงสูงมากขึ้น เมื่อใกล้เกษียณ เพื่อมุ่งเน้นรักษาเงินต้น ความผันผวนของอัตราผลตอบแทนจะลดลงตามอายุจากสูงไปต่ำ และมีโอกาสได้อัตราผลตอบแทนสะสมโดยเฉลี่ยตลอดอายุการลงทุนมากกว่าแผนหลัก แผนสมดุลตามอายุเหมาะกับสมาชิกที่เข้าใจหลักการลงทุนให้สมดุลกับอายุ มีระยะเวลาออมนาน สมาชิกที่ไม่มีเวลาติดตามภาวะตลาดในการปรับเปลี่ยนสัดส่วนการลงทุนด้วยตนเอง หรือสมาชิกที่ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจเพียงพอ และต้องการให้กบขบริหารจัดการให้
กบขออกแบบแผนนี้มาแล้วค่ะ ให้เหมาะสมตามช่วงอายุ ตอนที่อายุยังน้อยยังมีเวลาลงทุนมีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูงค่ะ แต่ในตอนที่อายุมากขึ้นก็ใกล้จะต้องใช้เงินใช่ไหมคะ ก็อยากที่จะมีความเสี่ยงน้อยลง แต่ว่าไม่อยากที่จะต้องมาปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนเอง เพราะว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องเปลี่ยนแผนการลงทุนแบบไหนถึงจะเหมาะสม ก็เลยเลือกแผนสมดุลตามอายุ อายุน้อยเสี่ยงมาก อายุมากเสี่ยงน้อยค่ะ
แผนหลัก กระจายเสี่ยง เกษียณมั่นคง มีนโยบายกระจายการลงทุนและความเสี่ยงไปในสินทรัพย์หลายประเภท เช่น ตราสารหนี้ที่มีความมั่นคงสูง รวมทั้งหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่มีการเติบโตสูงทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งแผนหลักเป็นแผนการลงทุนแผนแรกตั้งแต่เริ่มจัดตั้งกบข.มีเป้าหมายผลตอบแทนที่คาดหวังที่สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อในระยะยาว และมีหลักเกณฑ์ตามกฎกระทรวงกำหนดให้มีสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์มั่นคงสูงไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนผันผวนปานกลางค่อนข้างสูง มีโอกาสติดลบได้บ้างบางปี แผนหลักเหมาะกับสมาชิกที่ต้องการผลตอบแทนการลงทุน และสามารถรับความเสี่ยงระดับปานกลางค่อนข้างสูง อีกทั้งต้องการกระจายการลงทุนไปในสินทรัพย์หลายประเภท ทั้งไทยและต่างประเทศตามกฎกระทรวง
ดิฉันต้องการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นการกระจายความเสี่ยง และตัวฉันเองก็ยอมรับความเสี่ยงได้ปานกลาง ยังไม่มั่นใจที่จะผสมสัดส่วนแผนการลงทุนเอง ดิฉันเลยเลือกแผนหลักที่กบขจัดมาให้มีทุกสินทรัพย์ กระจายเสี่ยงเกษียณมั่นคงค่ะ
แผนตราสารหนี้ต่างประเทศ เสี่ยงได้บ้าง เพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนในต่างประเทศ มีนโยบายลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือน่าลงทุน หรือ Investment Grade โดยมีอายุเฉลี่ยของพอร์ตมากกว่าตราสารหนี้ไทย ซึ่งแผนนี้จะช่วยกระจายความเสี่ยงในการลงทุนได้ รวมทั้งยังเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนในระยะยาว อัตราผลตอบแทนอยู่ในระดับผันผวนปานกลางค่อนข้างสูง มีโอกาสติดลบได้บ้างบางปีและมีโอกาสได้อัตราผลตอบแทนสะสมมากกว่าแผนหลักในระยะยาว แผนตราสารหนี้ต่างประเทศ เหมาะกับสมาชิกที่เข้าใจหลักการลงทุน ต้องการกำหนดสัดส่วนการลงทุนด้วยตนเอง สามารถยอมรับความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาสินทรัพย์ได้ปานกลาง ไม่ต้องการลงทุนในหุ้น หรือต้องการกระจายการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศที่มีสภาพคล่องสูง เพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น และสามารถยอมรับความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาตราสารหนี้ต่างประเทศซึ่งมีความผันผวนสูงกว่าตราสารหนี้ไทย แผนหุ้น สามสิบห้า เสี่ยงได้บ้าง เพิ่มโอกาสมั่งคั่ง มีนโยบายกระจายการลงทุนและความเสี่ยงไปในสินทรัพย์หลายประเภท เช่น ตราสารหนี้ที่มีความมั่นคงสูง รวมทั้งหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่มีการเติบโตสูงทั้งไทยและต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายการลงทุนในหุ้นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนผันผวนปานกลางค่อนข้างสูง มีโอกาสติดลบได้บ้างบางปีและมีโอกาสได้อัตราผลตอบแทนสะสมมากกว่าแผนหลักในระยะยาว แผนหุ้น สามสิบห้า เหมาะกับสมาชิกที่เข้าใจหลักการลงทุน สามารถยอมรับความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาในระยะสั้นได้ และมีระยะเวลาในการออมนาน ต้องการเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนการลงทุนที่สูงกว่าแผนหลัก และรับความเสี่ยงในระดับปานกลางค่อนข้างสูง
ผมอยากให้พอร์ตของผมมีสัดส่วนหุ้นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งมากกว่าสัดส่วนหุ้นในแผนหลักอีกสักหน่อย เพราะสำหรับตัวผมยอมรับความเสี่ยงได้บ้าง จริงๆก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสของผลตอบแทนในระยะยาว และแผนการลงทุนที่กบข.จัดชุดมาให้แล้ว ผมเลยเลือกแผนหุ้น สามสิบห้า เสี่ยงได้บ้าง เพิ่มโอกาสมั่งคั่ง
แผนหุ้น หกห้า เสี่ยงสูง ลุ้นเพิ่มผลตอบแทน มีนโยบายการลงทุนที่มีเป้าหมายลงทุนในหุ้นประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลือลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ โดยกระจายการลงทุนและความเสี่ยงไปในสินทรัพย์หลายประเภท เช่น ตราสารหนี้ที่มีความมั่นคงสูง อสังหาริมทรัพย์ จึงเป็นแผนการลงทุนที่เพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนให้ชนะอัตราเงินเฟ้อ รวมทั้งมีระดับผลตอบแทนคาดหวังในระยะยาว และระดับความเสี่ยงที่สูงกว่าแผนหลัก อัตราผลตอบแทนผันผวนปานกลางค่อนข้างสูง มีโอกาสติดลบได้บ้างบางปี และมีโอกาสได้อัตราผลตอบแทนสะสมมากกว่าแผนหุ้น สามสิบห้า ในระยะยาว แผนหุ้น หกห้า เหมาะกับสมาชิกที่เข้าใจหลักการลงทุน สามารถยอมรับความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาในระยะสั้นได้ และมีระยะเวลาในการออมนาน ต้องการเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนการลงทุนที่สูงกว่าแผนหุ้น สามสิบห้า และรับความเสี่ยงในระดับปานกลางค่อนข้างสูง
ผมเลือกที่จะเน้นลงทุนในหุ้นเป็นส่วนใหญ่ เพราะผมเองก็เข้าใจดีว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูง ผันผวนสูง และในระยะยาวก็ได้ลุ้นเพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนสูงตามไปด้วย จากแผนการลงทุนแบบสำรับที่กบข.มีให้ ผมจึงเลือกแผนหุ้น หกสิบห้า เสี่ยงสูง ลุ้นเพิ่มผลตอบแทน
หากสมาชิกกบขสนใจแผนการลงทุนใด ก่อนตัดสินใจเลือกแผนควรทำแบบประเมินความเสี่ยงการลงทุน เพื่อให้เรารู้ระดับความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ รวมทั้งศึกษารายละเอียดข้อมูลของแผนการลงทุน เพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกแผนอย่างเข้าใจและเหมาะสมกับตนเองนะคะ หากสมาชิกต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจเลือกแผนการลงทุน สามารถนัดหมายเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาทางการเงินกบข.ได้ที่แอปกบข My จี พี เอฟ Application ที่เมนูนัดหมายปรึกษา เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับท่านในวันและเวลาทำการที่สะดวกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ